Save me, save me from myself. I don't wanna be loved. I don't wanna be loved.
You and me is อุ้ย อ้าวทุกคนตื่นเช้ามาก็วันนี้ไม่ทำอาหารนะคะ เราจะออกไปกินข้าวกันใกล้ๆบ้าน เพราะว่าวันนี้ตื่นสายมากเมื่อคืนจัดงานดึกเวอร์ วันนี้จะไปสกูตเตอร์ไปนะทุกคน จริงๆเดินก็ได้แต่ว่าขี้เกียจมาก
Why are we not using our legs anymore?
Because it's so lazy. ขอบคุณค่ะ มาที่เนี่ยแม่มดก็กินอยู่อย่างเดียวก็คือโจ๊กก็เป็นโจ๊กเนื้อละเอียดมาก ส่วนฟ้าแม่มดอะชอบกินแบบอย่างเดียวเหมือนกันนะคะ เป็นอะโวคาโดอะโวคาโด toast มันร้อนมากอะทุกคนต้องแบบ ละลายความร้อนก่อน อาหารเช้ายังไงก็ต้องเผ็ดอะทุกคนก็ขอพริกเขามาเพิ่มเฉยแล้วเขาก็มีเป็นแบบซีอิ๊วขาวมาให้ด้วยนะคะ นี่ Try อุ้ย อุ้ย How is it?
I didn't need anything else.
ค่ะทุกคนวันนี้ทำไม สีลิปใหม่จาก Maybelline ดีมากไม่เคยซื้อลิปเลยเพราะปกติแบรนด์ส่งให้มาตลอดจนกระทั่งไปดูเอ่อ favorite ของพี่โมเมพาเพลินนะคะ แล้วก็ไปสะดุดกับสีลิปหนึ่งซึ่งอันนั้นเป็น limited ก็คือแบบไม่มีขายแล้ว แต่เราก็พยายามหาสีที่ใกล้เคียงคือไม่เคยมีนูดแล้วแบบนูดน้ำตาลแล้วไม่น้ำตาลเข้มเกินไปขนาดนี้มาก่อนปาแล้วก็หน้าสดทาแต่ลิปกำลังจะไปนวดนะคะ <laughs> ขี่สกูตเตอร์ไป ข้างในแม่มดมีเอ่อน้ำมันมะพร้าวนะคะ อยู่ใน หัวปั๊มของขวดเอซอเวลาไปนวดเขาก็จะใช้แบบ aroma oil ใช่ไหมก็จะเป็นแบบกลิ่นเฉยๆ มันก็จะบำรุงได้ไม่เท่าน้ำมันมะพร้าวแม่มดก็เลยชอบจะใช้น้ำมันมะพร้าวมากกว่านะคะ ก็เลยหิ้วน้ำมันมะพร้าวไปด้วย แม่มดชอบมาสปาที่นี่เพราะว่าน้ำมันใช่ไหม แต่วันนี้ก็จะใช้น้ำมันมะพร้าวนั่นแหละ แล้วเขาจะมีแบบเป็นที่เดียวเลยที่มีเหมือนหมอนร้อนอะให้เรานอนตอน part หลังๆ แล้วมันจะแบบอุ่นช่วงนี้แล้วมันแบบมีแฮงมากภาษาอีสานก็คือแบบมีแฮงก็คือมีแรงมาก แล้วก็วันนี้แฟนแม่มดทำสองชั่วโมงนะคะมันก็ทำสองชั่วโมงเหมือนกันเป็นหนึ่งชั่วโมงเป็น oil body ทั้งตัวแล้วก็อีกหนึ่งชั่วโมงเป็นแบบ head massage เพราะเป็นคนชอบให้คนแบบนวดหัวลูบหัวมากก็เลยแบบอ่ะลองดูหนึ่งชั่วโมงเต็มๆก็เขาก็ใช้ oil นวดนะคะ วันนี้ไม่ได้สระผมพอดีเห็นป่ะผมมัน กลับมาจากนวดแล้วนะคะทุกคนวันนี้ก็คือนวดตัวหนึ่งชั่วโมงแล้วก็นวดหัวหนึ่งชั่วโมงโดยเขาจะใช้น้ำมันงาแล้วเขาก็ตบด้วยทรีทเมนต์จริงๆเขาให้อาบน้ำสระผมได้ที่สปาแต่ว่ามดแบบเอ๊ะกลับมากลับกลับมาแบบอาบน้ำที่บ้านดีกว่าเพราะว่า บ้านอยู่ใกล้นะคะก็ขี่สกูตเตอร์มาแบบเดียวหนึ่งนาทีนะคะทางเราก็เลยได้แบบ wet look กลับบ้านแบบนี้นะคะแชมพูที่มดจะใช้วันนี้นะคะก็เป็นตัวใดไปไม่ได้นอกจากโนอานะคะก็คือมีแชมพูแบบหลายตัวมากสำหรับหัวผมร่วงผมทำสีให้แบบเป็นหัวบลอนด์ไม่เป็นหัวส้มหัวแดงทรีทเมนต์ต่างๆแต่ว่านี้นะคะเป็นแชมพูสำหรับคนผมมันโดยเฉพาะซึ่งวันนี้ทางเราก็ผมมันด้วยน้ำมันงาคิดดูละกันก็ต้องเป็นตัวอื่นไม่ได้นอกจากตัวนี้คนเดี๋ยววันนี้นะคะแม่มดจะไปทำเล็บที่เซ็นทรัลเอมบาซีเพราะว่าเล็บก็คือเกิดแล้วนะคะเป็นร้านทำเล็บที่แพงนะแต่แบบว่ายอมจ่ายเพราะแบบดีมากปกติแม่มดทำเล็บนานๆใช่ปะมันจะมีความแบบตรงตรงเนี้ยค่ะเขาเรียกอะไรอะตรงหัวเล็บอะมันจะมีความเปิดนิดๆอะแล้วเวลาเราสางผมเลยอย่างเงี้ยมันจะเข้าไปติดแล้วหงุดหงิดมากแต่ตั้งแต่ทำร้านนี้มาก็คือคุณภาพมากก็คือไม่เป็นเลยจนแบบเนี่ยทุกคนมันเกิดมายาวมากแล้วอะหัวเล็บยังไม่เปิดเลยก็เลยวันนี้ก็เลยว่าจะไปสั่ง on the table มากิน คีนัวซูชินะคะ ของเขาแหละส่วนของเราทางเราเป็นสาวแซ่บเราก็ชอบกินอะไรแบบ แซ่บๆแล้วก็นี่เป็นพิซซ่านะคะทุกคนคือพิซซ่ามดชอบพิซซ่า on the table มากคือ หลายๆคนก็อาจจะไม่ชอบเพราะมันออกเป็นแนวฟิวชั่นใช่ไหมแต่ว่าถ้าเป็นแบบพิซซ่าแท้จ๋าทางเราไม่ค่อยจะถูกปากเท่าไหร่ อันนี้เป็นพิซซ่าหน้าไก่เทริยากินะคะแล้วพิซซ่าเขาก็คือแบบจะเป็นแป้งแบบบางกรอบ
Spicy.
spicy ไหม แม่มากินข้าวแบบ wet look นะทุกคนเพราะว่าหิวมากไม่รอเป่าผมแล้วขอกินข้าวก่อนเลยละกันก็ ใส่พริกป่นลงไปในอาหารด้วย
Alright, shut up now. Shut up.
ทุกคนเนื่องจากผมเปียกมากนะคะ ขออนุญาตไดร์ผมแล้วแววจะไดร์ผมแบบใหม่ <laughs> ก็คือจะบอกว่าไงดีอะไถทวิตเตอร์อะทุกคน แล้วก็ไปเจอ วิธีไดร์ผมอะเนี่ยทุกคนว่าไปเจอการไดร์ผมจากคนในทวิตเตอร์คือปกติเราใช้ไดสันอยู่แล้วใช่ไหม แล้วเราก็ไดร์แบบเนี้ยมาโดยตลอด ก็คือเราคนเนี้ยเขาก็คือเอาผมอะเข้าไปข้างในเว้ย งงมาก เข้าไปข้างในใช่ไหม สอดเข้าไปข้างใน แบบนี้ใช่ไหม แล้วแม่งก็ไดขึ้นไดลง แต่บางคนก็คือยกยกขึ้นไปแบบนี้ด้วย งงมากอะถ่ายให้ดูผมตอนนี้ก่อนนะ อันนี้คือ ดูลองดูนะทุกคนไม่เคยลองเหมือนกัน อันนี้คือผมตรงตอนที่ยังไม่ได้ไดนะคะ เดี๋ยวมาลองกันว่า <laughs> ลองแบบไดพิสดารแล้วจะเป็นยังไง อันดับแรกเลยว่าขอ เอาผมเข้าไปกัน เออมันง่ายดีนะ ตรงปากมันเป็นแบบ เป็นหลุม slope เข้าไปอะ เอาไม่หมด โอ๊ย ขำ ไม่รู้ว่าจะออกเป็นยังไง โอเคนะทุกคน พร้อมแล้ว กดปุ่ม ไอ้บ้า ทุกคน ทุกคนเฮ้ยมันดีอ่ะทุกคน แล้วมันเรียบ แล้วมันแห้งเสมอกันทุกเส้นไปเลยอ่ะ ปกติคือต้องใช้หัวไดนี้ใช่ไหม ไดไดตลอด แล้วผมตรงอ่ะต้องใช้แบบแบบหวีอ่ะ เดี๋ยวให้ดู เนี่ยพอเป่าเป่าเสร็จใช่ไหม พอจะให้มันตรงต้องใช้หวีเนี้ยเปลี่ยนหัวแล้วก็มาคอยหวีแบบนี้เอาอ่ะทุกคน อันนี้คือ Amazing แต่ข้อเสียคือตรงโคนมันมาไม่หมดเห็นปะ เพราะว่าถ้าเราจะเริ่มจากโคนเราต้องจับบางมากๆอะให้มันเริ่มจาก ตรงโคนนี้เลยอะแต่เมื่อกี้ว่าจับหนานะคะ เพราะฉะนั้นมันก็เริ่มจากตรงเนี้ย แล้วมันก็ เก็บตั้งแต่ตรงนี้ใช่ปะลงไปตรงนี้มันก็เลยไม่ค่อย ได้ผมเสร็จแล้วทุกคนก็คือสรุปว่าทำแบบว่าเอาผมสอดเข้าไปข้างในอ่ะได้ไม่เท่าไหร่ก็คือทำได้แต่ข้างหน้าข้างข้างหลังก็คืองงไงทำไม่ได้สรุปก็คือไดปกติเหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ใช้อันนี้เหมือนเดิมถามว่าแบบเออไดแบบนั้นมัน work ไหมมันก็ work นะคือแบบมันตรงกริบเลยอะแล้วมันเหมือนแบบห่อผมให้แบบทุกอณูมันเรียบมากเหมือนใช้เครื่องหนีบผมอะตรงกว่าใช้แบบนี้หรือตรงกว่าใช้อีหัวนี้นะคะ แต่ว่าปัญหาคือเราไม่สามารถทำได้ทั้งหัวนะทุกคนถ้าให้คนอื่นทำให้อาจจะได้สรุปก็คือก็ work สำหรับบางคนที่แบบทำชำนาญแล้วนะคะสำหรับแม่มดก็คือแบบ ไดอองต่อไป
I be, I be, I be working so hard. I be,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  I be working so hard. I be, I be, I be working so hard. I be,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  I be working so hard. Yeah, like Pac and Jay-Z. I'm ready to bring it. I'm already blazing. Patrick Swayze, eyes are hazy, lyricism is crazy.
Cushion Laneige ตัวโปรดขึ้นแท่นลูกรักมากเลยตัวนี้แล้วก็วันนี้แก้มชอบมากนะคะ ไม่รู้ปัดแรงไปหรือเปล่าวันนี้ใช้เป็น Charlotte Tilbury นะคะ สี Cheek to Chic แล้วก็มาสคาร่าวันนี้ใช้มาสคาร่า Dior ค่ะทุกคนคือได้มานานมากแต่ว่าสำหรับแม่โมต้องบอกตามตรงว่าปัดแล้วตก เพราะว่าตอนนั้นดัดขนตาเองใช่ไหมแต่ว่ารอบนี้ก็คือลิปขนตามายังไงขนตาฉันก็แบบกระเจิดแน่นอนฉันก็เลยลองปัดดูอีกรอบนึงปรากฏว่า ปังมากรุ่นนี้นะคะ Dior คนขนตาสั้นน่าจะโอเค แต่คนขนตายาวตกแม่บอกเลย ส่วนลิปวันนี้นะคะใช้เป็นลิปนูดนะคะของ Maybelline รุ่นอ่า Super Stay Matte Ink สี่หกห้า นะคะทุกคนชอบมากตอนนี้ชอบลิปของ Maybelline มากติดทนมากไม่รู้ไปอยู่ไหนมา ซื้อเพิ่มมา สอง สาม สี่แล้วนะคะ เอาคอมไปทำงานด้วยนะคะทุกคน อ่า that the best bag here.
Yes.
Here, free bag. อ๋อ mask in the car. ติดติดลืมแมสค่ะทุกคน พกแมสติดรถตลอดเวลาเลย แล้วก็วันนี้เป็นแมสสีฟ้าๆเข้ากับยีนเวอร์ เป็นไรไม่รู้อ่ะทุกคน <laughs> ตอนแรกว่าหิวใช่ว่าจะขึ้นไปข้างบนชั้นหกเพื่อหาอะไรกินแต่พอมันต้องเดินผ่านแต่ละชั้นขึ้นมาเพราะว่าไม่ได้ใช้ลิฟต์ใช่ปะแล้วก็เดินผ่านทองสมิธ <laughs> หยุดกินทองสมิธอีกแล้วเอาเป็นไรก็ไม่รู้ติดก๋วยเตี๋ยวที่นี่มากเลยอ่ะทุกคนแล้วกินแบบกินกับก๋วยเตี๋ยวไก่ด้วยนะก๋วยเตี๋ยวเนื้อดังๆอ่ะของเขาอ่ะที่เป็น signature อ่ะก็ไม่กินกินแต่ก๋วยเตี๋ยวไก่ชอบมาก คือว่าจะบอกว่ามันมีเผ็ดได้สามระดับนะทุกคนมีเผ็ดหนึ่งเผ็ดสองเผ็ดสามสำหรับเราก็คือเป็นเผ็ดสามไปเลยคือ signature ของเขาอ่ะมันก็จะมีแบบ จะบอกว่าพริกเผาก็ไม่ใช่เพราะมันไม่ใช่พริกที่เป็นมันๆนึกออกปะมันเป็นพริกแบบ เหมือนเป็นพริกเฉพาะสูตรเขาอะที่แบบ ใส่ลงมาในซุปที่หลังอะแล้วแบบเราก็ต้องมาคนเองอะ เนี่ยทุกคนอร่อยมาก กินก๋วยเตี๋ยวเสร็จแล้วทุกคนกำลังจะไปทำเล็บแต่ว่าอยากกินอะไรหวานๆเราก็เลยลงบันไดเลื่อนจะไปซื้อโคอิเตะ ไม่ได้กินนานมากอะประมาณเป็นปีแล้วมั้ง เย่ ขอบคุณค่ะ อ่าคิดถึงมาก นี่นะคะทุกคนร้านที่ว่าจะมาทำคือร้านข้างหลังชื่อ twenty Nails อย่าง something อยู่ตรงชั้นสี่นะคะ อันนี้แม่มดกำลังถอดเล็บอยู่นะคะ ช่างที่ทำให้คือพี่ไก่นะคะ สีที่มดจะทำวันนี้นะคะ มองไว้เป็นสีเขียว ช่วงนี้ก็คือชอบเขียวมาก แล้วก็จะตบด้วย glitter แบบนี้ไม่รู้ว่าจะ work ไหม กับอีกอันนึงก็คือ เดี๋ยวจะลองเป็นสีเขียวแบบเขียว Bottega ทุกคน คือสีนี้กำลังมามาก แต่ว่าทางเราก็ไม่ได้เป็นคนแบบมือขาวอะไรมากมาย ไม่รู้ว่าจะรอดไหม ช่างที่นี่ก็เลยว่าจะลองให้ดูนะคะ ว่าแบบแบบไหน อันนี้คือเพิ่งตะไบเสร็จเล็บที่มดทำก็คือเป็นทรง เขาเรียกทรงรีใช่ไหมคะพี่ไก่ ทรง
ทรงไข่
ทรงไข่นะคะ เมื่อก่อนทำเป็นแบบเหลี่ยมมาตลอด รอบนี้ก็เลยลองเปลี่ยนเป็นทรงรี ทุกคนอันนี้คือสีเขียว Bottega นะคะ มันอ่อนไปถ้ามันเข้มกว่านี้น่าจะก็คือสรุปว่าไม่ไหวนะคะ ต้องล้างออก <laughs> ลองเป็นอีกอันนึงดีกว่า หนูว่าหนูว่าอันนี้น่าจะโอ ลงไม่ลง glitter ก็ยังสวยเลยอะอันเนี้ย
ใช่อย่างนั้นเราเราทาไปครบสองรอบก่อนแล้ว glitter ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่ง
ค่ะ ได้ค่ะได้ ทุกคนแม่มดทำเล็บเสร็จแล้วนะคะ สรุปก็คือได้เป็นสีเขียวเฉยๆ เพราะว่าตอนแรกว่าจะทำเป็นแบบสีเขียวอีกแบบหนึ่งคล้ายๆแบบเก่าแต่แค่เป็นสีเขียวใช่ไหมปรากฏว่าช่างที่ทำ art นะคะคือมันจะมีช่างทาสีเฉยๆแบบลง glitter ต่างๆ แต่ถ้าเกิดเราจะเอาแบบพิลึกกึกกืออะไรเงี้ยเขาจะมีช่าง art ต่างๆ มาทำให้ใช่ไหมคะ แต่พอดีว่าวันเนี้ยไม่รู้ไงช่าง art ก็คือหยุดเราก็เลยแบบลง glitter เอยอะไรเอยก็คือสรุปก็คือไม่ได้ ก็คือชอบสีเขียวเฉยๆ ก็เลยลงเป็นสีเขียวเหนียวซับนะคะ สีเดียวกับโทรศัพท์เป๊ะเลย อันนี้คือวันนี้ทำราคา หนึ่งพัน บาทนะคะ ไม่ได้มีช่าง art ถ้ามีช่าง art ก็อาจจะเป็น หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ อย่างที่บอกก็คือจ่ายแพงเพราะสีที่นี่เขาเป็นสีดีนะคะ สีแพง สีเขาแบบขวดละเจ็ดร้อยอะทุกคนไม่ได้แบบกิ๊กก๊อกไก่กานะคะ แล้วก็ช่างก็คือฝีมือดีอย่างบางทีแบบช่างทานูนแบบทาไม่สม่ำเสมออะไรเงี้ยวันนี้ช่างก็ตะไบออกให้มันเรียบแล้วก็แบบทาเคลือบใหม่ก็คือแบบเอองานละเอียดนั่นแหละทุกคนก็คือแบบยอมจ่ายนะคะ คนทำเล็บเสร็จแล้วใช่ไหมก็มานั่งทำงานนิดหน่อย แล้วก็กำลังจะแบบกลับบ้านผู้ก็แบบว่า <laughs> เดินผ่านโซน library นะคะน้องก็มาดูหนังสือเกี่ยวกับดีไซน์คือเกิดมาไม่เคยแบบเข้า library จริงจังขนาดนี้เลยตั้งแต่แบบล่าสุดก็คือตั้งแต่มัธยมมหาลัยมั้งแต่ผู้มนก็คือแบบเป็นดีไซเนอร์นะคะน้องก็อ่านหนังสือดีไซน์นู่นนี่นั่นซึ่งทางเราก็เป็นดีไซเนอร์เหมือนกันแต่เราก็คือไม่เคยขลุกอยู่กับงานดีไซน์อะไรแบบมากมายเลยขนาดนี้มาก่อนนะนึกออกปะ
If I wasn't what I am today, I would be an architect or an industrial designer.
And I'm interior designer. High five.
아마 그런 슬픔 많은 나 정말 그런 슬픔 많은 나 정말 이젠 슬쩍 봐도